ปลาปลา จะไซส์ไหนนะครับดูคันนะครับโกงหมด นะครับ จับก่อนอ่า ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม <laughs> ยังเร่งงามยังเร่งมาอะไรนะครับผม ก็ เดี๋ยวลงพาลงดูเบ็ดนะครับยามเบ็ดนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ พวกเขาไปกันก่อนแล้วนะครับเหลือแต่น้องโอนะครับ ที่วิดน้ำรอนี่ครับ
สวัสดีครับ
<laughs> โอ้ย วันนี้สาย สายสายสายจะเป็นยังไงนะครับ น่าจะมีตัวให้เห็นอยู่หรือหรือไม่นะครับไปติดตามลุ้นกัน น้ำลงไปอีกนะครับน้ำลงเยอะเลย คันนี้ครับท่านผู้ชมครับ มันหลุดมาข้างบนได้ยังไง ไม่แน่นะครับอาจจะเป็นปลาเอามานะครับ หรือคนเอามา คันนี้อยู่ตรงตอพอดีนะครับ เอ้ยคันหลุดตอนนี้ หนังยางขาด เอาละ จะเป็นปลาดุกหรือ หนังยางขาดนะครับ ทำไมมันหนักอย่างเงี้ย โอ้ปลาปลา อีกครั้งแล้วครับ อีกครั้งแล้วครับผม
มันไปอีกแล้ว
มันไปอีกแล้ว <laughs> ท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆมันติดกับ กิ่งไม้นะครับ โอ้ย ก็ต้อง
อ๋อ ปีขอมัน
ขอมันเกี่ยว นี่ สาเหตุนะครับ มันเกี่ยวกิ่งไม้ปุ๊บมันหลุดไปนะครับ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ท่านที่สั่งนะครับผม ก็ไม่ได้ ตามคิวนะครับ ไม่ได้ตามเคย <laughs> วันนี้อ่า ปลาดุกยังอยู่ยังเหนียวนะครับ แต่ตัวไม่ใหญ่มากนะครับอยู่ประมาณสามโล สองสามโลนี่นะครับ เป็นปลากดข้างนะครับหางแดงๆ เห็นกันจะๆนิดๆหน่อยๆนะครับ ตรงน้ำไหลนะครับ หัวทิ่มนะครับอ่ะไปเดี๋ยวเราขึ้นเหนือดีกว่าครับผม เป็นยังไงต่อไป เสียดายแย่สมน้ำหนัก <laughs> หลังนี้ทำไมคันโก่งจังท่านผู้ชมครับ เรามาดูกันครับผม มันโก่งผิดปกตินะครับจากที่ผมใส่ไว้มันไม่โก่งขนาดนี้นะครับ มันน่าจะเป็นปลานั่นแหละครับ น่าจะเป็นพวกปลาคังนะครับ จะไซส์ไหนนะครับดูคันนะครับโก่งหมด นะครับ นี่จับก่อนอาจจะมีตัวหรือไม่นะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า มา จะโกงโกงปลาหรือโกงอะไรนะครับท่านผู้ชม แม่นแล้ว ไม่มีตัว เอาแล้ว เมื่อกี้ก็หลุดนะครับท่านผู้ชม นี่ก็ไม่มีตัวนะครับ แต่เมื่อกี้พลาดนะครับผม เสียดายนะครับสองหลังแล้ว แต่ท่านผู้ชมดูแล้วสิสมน้ำหน้าผมอยู่บ่ <laughs> ไป ก็โอเคครับท่านผู้ชมครับก็ขึ้นมาถึงจุดด้านบนนะครับ ก็ รู้สึกว่าแห้วนะครับงานนี้ <laughs> ก็คือมัน
มันไม่ใช่อาหารเรา
มันเกี่ยวหน่อยเดียวนะครับปลาดุกก็ยังไม่ได้กลืนนะครับปลาดุกอยู่ด้านนอกอีกต่างหากนะครับผม ก็ งานนี้ แห้วนะครับลุงน้อยฮ่าฮ่าแห้วครับลุง <laughs> งานนี้ผมแห้วลุงหลุดไป น่าจะเป็นสองตัวนะครับ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่นะครับงานหน้านี่คือจะยังไม่เก็บนะครับเดี๋ยวใส่เหยื่อแล้วก็ ติดตามผลงานต่อไปในเวในคลิปนี้ต้องขอลำลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวขอเดินทางกลับบ้านนะครับผม